สวัสดีค่ะ วันนี้อิ่มมาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่ศุข วัดปากปากคลองมะขามเฒ่า หลังกรมหลวงชุมพร ออกเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ สำหรับเหรียญนี้จะเห็นว่าเป็นเนื้อทองเหลืองกะไหล่ทองนะคะ แล้วก็หูตันนะคะ จะเห็นนะคะจากด้านหน้าก็จะมีโค้ดเลเซอร์อยู่นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมของรุ่นนี้นะคะ ถ้าอิ่มเห็นว่าเขามีข้อมูลเพิ่มเติม ในอินเทอร์เน็ต เดี๋ยวอิ่มจะก๊อปปี้นะคะ แล้วก็เอามา วางข้อมูลให้ทุกคนได้ ดูกันเพิ่มเติมนะคะ ซึ่งต้องขอบคุณมาณที่นี้นะคะสำหรับข้อมูลในทางอินเทอร์เน็ตนะคะ เมื่อเทียบขนาดกับเหรียญสิบบาทจะเห็นว่าองค์พระมีความสูงกว่าเหรียญสิบบาทไปเท่าตัวนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ศุขนะคะ วัดปากคลองมะขามเฒ่า จังหวัดชัยนาท หลังกรมหลวงชุมพรนะคะ ออกเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ อิ่มแจ้งไว้ในหลายคลิปแล้วนะคะว่าอิ่มนำพระมาลดราคาพิเศษนะคะ มีทั้งพระที่ขายขาดทุน ขายเท่าทุน แล้วก็ ขายลดราคาพิเศษ ซื้อเหมาหลายองค์ก็ลดให้อีกนะคะ ก็แจ้งกันไปตามตรงนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้ทุกคนก็เห็นสภาพเศรษฐกิจนะคะของอ่าไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะคะ แต่เป็นเศรษฐกิจทั่วโลกนะคะ ซึ่งมันก็ส่งผลกระทบนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งวงการพระเครื่องนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้ววงการพระเครื่องก็ พระเครื่องวัตถุมงคลก็อาจจะเป็นของ ที่ฟุ่มเฟือยอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นของเกินจำเป็นนั่นเองนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ก็ยังมีคนที่ลงทุนนะคะ แล้วก็ ลงทุนกับด้านพระเครื่องและวัตถุมงคลนะคะ เนื่องจากว่าที่ผ่านมานะคะ ในอดีตนะคะ พระเครื่องจะเป็น วัตถุมงคลที่ราคาขึ้นตลอดนะคะ ไม่มีราคาลงนะคะ แต่ด้วย ผลกระทบจากวิกฤตนะคะ โควิด สิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า นะคะ มันก็ต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันนะคะ ซึ่งมันก็กระทบไปทุกอุตสาหกรรมนะคะ ของการ ของเศรษฐกิจนะคะ ทั่วประเทศและทั่วโลกอยู่แล้วนะคะ ท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชาราคาอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิป ใต้คลิปจะมีคำอธิบายเพิ่มเติมให้คลิกดูตรงนั้นนะคะ อิ่มแจ้งทั้งราคา ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรศัพท์ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิ่มค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ